คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ ความรักมั่นคงของพระองค์ประเสริฐสักเท่าใด ลูกหลานของมนุษย์เข้าลี้ภัยอยู่ใต้ร่มปีกของพระองค์ และโดยพระเมตตาของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคนจึงได้รับความรอดตามพระสัญญานิรันดร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงประเสริฐยิ่งนัก สรรเสริญพระเจ้า โอฮาเลลูยา พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับของประทานต่างๆ ซึ่งพระองค์ทรงเมตตาจัดเตรียมไว้ให้อย่างบริบูรณ์ และขอบคุณพระองค์ที่ทรงโปรดเมตตาอดกลั้นพระทัยของพระองค์ไว้ช้านาน เพื่อรอคอยให้คนบาปทุกๆคน หันใจของเขากลับมาแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ และสารภาพความผิดบาปของแต่ละคนที่ได้กระทำต่อพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอไฟจากฟ้าสวรรค์เทการเจิมลงมาเหนือคริสตจักรของพระองค์ ขอพระสิริของพระเจ้าปกคลุมอยู่เหนือทุกๆสถานนมัสการ และทุกๆครัวเรือนที่เข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระนามของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอฤทธิเดชแห่งองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าทำลายรากฐานความเชื่อที่เกิดจากคำสอนเทียมเท็จออกไปจากความคิดของข้าพระองค์ทั้งหลายให้หมดสิ้น และในวันนี้ขอพระองค์ทรงเทความคิดของพระองค์ให้เต็มล้นในจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผ่านพระคำของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอการทรงนำจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ชี้นำในวิถีแห่งความชอบธรรมแก่ทุกๆคนที่ถ่อมใจลงเชื่อฟังและปฏิบัติตามพระดำรัสของพระองค์ ขอทรงโปรดอวยพระพรให้ทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายที่ดีและแข็งแรง ปราศจากโรคภัยเข้ามาเบียดเบียน และขอให้กิจการงานทุกๆอย่าง ซึ่งกระทำด้วยใจที่สัตย์ซื่อของทุกๆคนนั้นจำเริญขึ้นสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงด้วยเถิดพระบิดาเจ้าค่ะ ข้าพระองค์หลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน